โอปากใต้บ้านเรา โอปากใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
วันนี้จะพาลงใต้ของใต้ของดีๆเนี่ยเขามีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ถ้าเราพูดถึงแกงส้มใต้ ใครๆก็ต้องรู้จักแหมแกงส้มที่ดีเขาต้องมีวัตถุดิบดีๆไม่ว่าจะเป็นหอมกระเทียมพริกมะนาวมะกรูดโอ้ยนะคะตำโขลกกันปับเข้าไปอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ยแหม สมัยนี้ เขาก็มาบรรจุอยู่ในถุงแบบนี้ของดีเมืองใต้ โอ้ยน้ำแกงส้มหนึ่งถุงอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ปรุงให้เสร็จเรียบร้อยทำง่ายๆอยู่กับบ้านไม่ไปไหนในถุงเนี่ยนะคะเขาก็มี250 มิลลิลิตรก็ใช้กับน้ำเปล่าอย่างนี้ละค่ะในจำนวน500 มิลลิลิตรเราก็ใส่น้ำเนี่ยนะคะ500 มิลลิลิตรเนี่ยเข้าไป นะแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำแกงส้มที่เขาปรุงไว้แล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะเทเข้าไปผสมกับน้ำเนี่ยนะคะเสร็จแล้วง่ายนิดเดียวค่ะคุณขาง่ายนิดเดียวก็รอให้เดือดไงละค่ะเดือดแล้วเมื่อเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ ปลาลงไป เอาละค่ะวันนี้เราจะใช้ปลากระพงนะคะในการที่จะทำแกงส้มใต้ในลักษณะแบบนี้เวลาใส่ปลาไปบอกหน่อยนะว่าอย่าคนเดี๋ยวคาว <laughs> รอให้แบบว่าสุกพอประมาณเล็กน้อยวันนี้เนี่ยดิฉันทำแกงส้มใต้ปลากระพงกับมะละกอเราก็ใส่มะละกอลงไป มะละกอนะคะเราก็ใส่ไปพร้อมๆกันหน่อยก็ได้เพราะว่ามันอาจจะสุกช้าหน่อยนะแค่นี้เสร็จแล้วรอสักครู่ เดี๋ยวก็มากลับปลาหน่อยเนาะเราก็จะได้กินละล่ะ เอาละค่ะแหมดูก็รู้ว่าสุกแล้วสุกแล้วก็ต้องกินนะสิคะคุณขา ใช้เวลานี่นะคะจริงๆสัก5นาที7นาทีแต่ก็แล้วแต่นะคะว่าวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยนะคะจะสุกเร็วสุกช้าขนาดไหน อย่างนี้เนี่ยมะละกอก็อาจจะใช้เวลาสักประมาณ10นาทีนะคะกว่ามันจะสุกนะ1ถุง ก็สามารถที่จะรับประทานกันได้ถึง 5-6 คนกันเลยทีเดียวแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะคุณสามารถจะเก็บเอาไว้เนี่ยนะคะในตู้เย็นเนี่ยเป็น6เดือนกันเลยทีเดียวค่ะคุณขาแล้วค่ะคุณโอ้ยตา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 ยกลิ่นนี่หอมยวนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ อร่อยอ่ะอร่อยจังเว้ยคุณคะคุณ อร่อยมากค่ะนี่ น้ำแกงส้มบายเจ๊จากเขาขายเนี่ยนะมีแบบ4แพ็คก็มีนะคะคุณขา หรือไม่อยากมีเยอะ2แพ็คเขาก็ขายค่ะคุณขา เท่าไหร่รายละเอียดเนี่ยนะคะก็จะมีเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะให้คุณน่ะได้ทราบกันสั่งที่ไหนอะไรยังไงอ่านกันเลยนะคะคุณขาอร่อยจริงๆขอบอกว่าอร่อย บายเจ๊จัก ทีเดียวเชียว